วันนี้เราเป็นเจ้าสาว
วันนี้เราเป็นเจ้าสาว
ตอนนี้คณะของฝ่ายชายนะครับก็ได้นำสินสอดนะครับมามอบให้กับฝ่ายหญิงนะครับ แขกผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงก็รับแล้วนะครับตอนนี้ รับแล้วส่งนะครับส่งน้องๆช่วยรับมานะครับมาตั้งด้วยนะครับ รับไปเลยครับรับไปเลยครับ กับวันนี้ฝ่ายชายนะครับ ก็ได้นำสินสอดทองมั่นนะครับได้มามอบให้กับฝ่ายหญิง ซึ่ง แขกผู้ใหญ่นะครับญาติญาติของฝ่ายหญิงก็ได้รับสินสอดทองมั่นเรียบร้อยนะครับ ทางฝ่ายหญิงก็ขอต้อนรับนะครับคณะของญาติญาตินะครับของ นะครับฝ่ายชายทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ วันนี้มีงานมงคลนะครับระหว่างฝ่ายหญิงนางสาวยิ่งลักษณ์แซ่หรือแล้วก็นะครับฝ่ายชายนายวิชาญอภิชนางกูลท่านเข้าสู่พิธีในการมั่นของ นะครับว่าที่คู่มั่นทั้งคู่คือนางสาวยิ่งลักษณ์แซ่หรือและนายวิชาญอภิชนางกูล นะครับซึ่งนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานและแขกผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย และก็ คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายและคุณแม่แล้วก็อาโกนะครับของฝ่ายหญิงนะครับที่จะมาเป็นสักขีพยานในการมั่นบนเวทีแล้วก็จะขอเรียนเชิญทั้งแขกผู้เกียรติแล้วก็ญาติญาติทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานมั่นของทั้งคู่อันดับแรกผมก็คงจะขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกสมาคม นะครับฮักกาสุราษฎร์ธานีคุณแสนชัยรุ่งแสนสุขสกุลนะครับได้เป็นประธานนะครับในพิธีมั่นในครั้งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ และขอเรียนเชิญแขกผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงนะครับคุณธีรวุฒินะครับสุภวิริยกุลนะครับ ซึ่งเป็นแขกผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงนะครับได้นั่งประจำที่นะครับ และขอกราบเรียนเชิญแขกผู้ใหญ่ของฝ่ายชายคุณสมิธอภิชนางกูลนะครับขึ้นมาเป็นแขกผู้ใหญ่นะครับของฝ่ายชายนะครับ ครับลำดับต่อไปก็จะขอเรียนเชิญคุณแม่ของฝ่ายหญิงนะครับคุณมารินีอัศวเทพอุทัย และก็อาโกนะครับของฝ่ายหญิงนะครับคุณสุภวรรณนะครับทองกองทุนนะครับ ขึ้นมาเป็นแขกผู้ใหญ่นะครับเป็นฝ่ายผู้ปกครองของฝ่ายหญิงนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายคุณมนชัยและคุณหัตยา อภิชนางกูลนะครับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายชายได้นั่งประจำที่นะครับ ครับตอนนี้ท่านประธานและแขกผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายได้นั่งประจำที่ท่านแขกผู้มีเกียรติและก็ญาติๆครับเราก็จะใช้ประเพณีแบบ ประเพณีจีนนะครับเพราะว่า นะครับชาวไทยเชื้อสายจีนของพวกเราก็ยังยึดถือประเพณีจีนอยู่นะครับการนั่งนี้ถ้าฝ่ายประเพณีจีนนี้ฝ่ายชายจะนั่งอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเมื่อหันหน้าออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับฝ่ายชายทุกท่านได้นั่งเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญว่าที่คู่หมั้นทั้งคู่นะครับได้ขึ้นสู่เวทีนะครับขอเรียนเชิญนายวิชาญอภิชนังกูลนะครับว่าที่คู่หมั้นฝ่ายชายนะครับได้ขึ้นนั่งประจำที่นะครับ และขอเรียนเชิญฝ่ายหญิงนะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์แซ่หรือนะครับคู่หมั้นฝ่ายหญิงได้ขึ้นนั่งประจำที่นะครับ นะครับก็ว่าที่คู่มั่นได้ไหว้นะครับ ท่านประธานแขกผู้ใหญ่และก็พ่อแม่ทั้งสองฝ่าย และหันกลับมานะครับ หันกลับมาแล้วก็นะหันเอาหน้าเวทีเลยครับหันมาหน้าเวทีเลย ก็ทั้งคู่ไหว้ไหว้แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ญาติญาติทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับ ครับท่านแขกผู้มีเกียรติและญาติญาติทั้งสองฝ่ายครับตอนนี้ท่านประธานและแขกผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายและก็คู่มั่นทั้งคู่ได้นั่งประจำที่นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คงอยากจะขอเสียงตบมืออีกสักครั้งนะครับให้กับคู่มั่น นะครับ ก็ต้องพวกเราทุกคนก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวนะครับที่นะครับมีบุตรของทั้งสองครอบครัวที่เป็นคนดีนะครับได้เข้าสู่ประเพณีตามประเพณีของนะครับชาวไทยเรา ตอนนี้เราก็คงจะให้ทุกท่านได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการมั่นของทั้งคู่พร้อมๆกับท่านประธานและก็แขกผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับ อันดับแรกก็จะขอให้คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายได้มอบแหวนให้กับแขกผู้ใหญ่นะครับของฝ่ายชายเพื่อมอบให้ประธานส่งให้กับฝ่ายชายสวมมั่นให้กับฝ่ายหญิงนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ส่งมอบให้กับแขกผู้ใหญ่อ่ะ ครับ ส่งให้ประธานนะครับ ท่านประธานก็มอบแหวนให้ฝ่ายชายสวมมั่นให้กับฝ่ายหญิงก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการมั่นด้วยนะครับ สวมช้าๆนะครับยกนิ้วขึ้นมาสวมช้าๆ <laughs> ได้เก็บภาพไว้นะครับไว้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเอายกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยอ่า ก็ขอเสียงตบมือให้ด้วยนะครับ ทุกท่านได้เป็นสักขีพยานในการมั่นของทั้งคู่ ครับตอนนี้ฝ่ายชายนะครับนายวิชาญอภิชนางกูลก็ได้สวมแหวนมั่นให้กับฝ่ายหญิงนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์แซ่หรือนะครับเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิงนะครับคุณแม่นะครับและอาโกของฝ่ายหญิงก็มอบแหวนให้กับแขกผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงเพื่อมอบให้ประธานนะครับเพื่อส่งมอบให้กับฝ่ายหญิงสวมมั่นให้กับฝ่ายชายนะครับ อ้าวยกนิ้วหน่อยครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับ ตอนนี้ฝ่ายหญิงนางสาวยิ่งลักษณ์แซ่หรือก็ได้สวมแหวนมั่นนะครับให้กับฝ่ายชายคือนายวิชาญอภิชนางกูล ซึ่งก็เป็นการมั่นตามประเพณีซึ่งทั้งคู่นะครับวันนี้ได้นำแหวนเพชรนะครับมามั่นซึ่งกันและกันนะครับ ก็ทั้งคู่ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณซึ่งกันและกันแล้วก็ ขอเสียงตบมือครับขอให้ไหว้แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ญาติๆทั้งสองฝ่ายด้วยได้ร่วมเป็นสักขีพยานของทั้งคู่นะครับ ไหว้เลยครับ นะ แล้วก็กลับหันกลับมาไหว้พระตาลแล้วก็แขกผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับ แขกผู้มีเกียรติครับญาติๆครับก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับนะครับ คู่มั่นคู่หมายวันนี้ซึ่งได้จะทำตามประเพณีนะครับซึ่งทำให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวได้มีความชื่นใจในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีมั่นนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติและญาติญาติทั้งสองฝ่ายที่ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการมั่นของทั้งคู่ในครั้งนี้และก็ขอขอบคุณท่านประธานแล้วก็แขกผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับและโกของฝ่ายหญิงด้วยนะครับ ก็ต้องเสร็จพิธีมั่นนะครับตอนนี้